วันนี้ก็สิมาเว้าฮอดมะเร็งปากมดลูกอีกแล้วเด้ที่ข้อยไปตรวจแล้วมันพบเชื้อเนาะ บัดทีนี้หลายคนเพิ่นก็แนะนำมาว่าให้ไปหม่องหั้นหม่องนี้ ให้ไปหม่องหั้นหม่องนี้หรือว่าไปคลินิกโดยตรงข้อยก็ได้ตัดสินใจเฮ็ด ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ขั้นตอนแรกเนาะมื้อวานนี่ข้อยก็ได้ไป ไปโรงพยาบาลเพื่อไปติดต่อการรักษาหรือว่าได้ไปเอาใบส่งโต อยู่ที่โรงพยาบาลเรณูนครเพื่อที่จะไปส่งส่องกล้องอยู่ นครอยู่นครพนม จังหวัดอันโรงพยาบาลนครพนม แล้วบัดที่นี่ ก็มีคนมาแนะนำบอกว่าให้ลองไปไอ้ คลินิกเฉพาะทางเบิ่งมาที่นี่ตอนเช้าค่อยไปบัดนี้ตอนแรกเขาก็ไปคลินิกเฉพาะทางเนาะบัดนี้เขาก็ไปทั้งสองทางคือกัน ไปคลินิกเฉพาะทางแล้วบัดนี้ข้อยก็เอาเอกสารนี่แหละไปยื่นให้หมอหมอเบิ่งนะหมอหมอเบิ่งจังซั่นจังซี่ก็แนะนำไปเนาะอันส่วนส่วนของอยู่ จังหวัด ส่วนของอยู่อำเภอเรณูกะข้อยก็ได้ไปปรึกษาแล้วไปถาม ให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่แล้วบัดนี้ข้อยขอขอมาแบบว่า ขอมาแบบว่าไปรักษาทาง ไปตรวจอยู่คลินิกเฉพาะทางก่อนเพิ่นว่า อันนี้เลยทางเรณูเลี้ยวไปได้บัดนี้ เราก็บอกว่าถ้าจังซั่นก็ให้เจ้าตัดสินใจจังซี่ก็ให้ไปลองเบิ่งแล้วกลับมาอีกก็ได้ ถ้าเฮาสิไปส่องกล้องอีกอ่ะให้กลับมาอีกข้อยก็ไปตอนแรกมาก็ไปพูดคลินิกเฉพาะทางแล้วบัดนี้อยู่ธาตุพนมคลินิกเฉพาะทางของ อันนี้ล่ะเกี่ยวกับมดลูก ไปแล้วบัดนี้ หมอแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดหยังให้ ก็คือเราก็มาอ่านให้เบิ่งเราบอกว่าเราก็มาอ่านให้เบิ่ง มาอ่านประวัติมาอ่านให้ฟังว่าเป็นแนวนี้แนวนี้ก็คือเราก็บ่สามารถที่สิมารักษาได้เพราะว่าเราบ่มีเครื่องมือมันบ่มีเครื่องมือหรือบ่มีกล้อง ถ้าเป็นแนวนี้ก็ต้องไป ส่องกล้องอย่างเดียว ถ้าเป็นของคนไข้ของหมอแล้วก็ส่งไปส่องกล้องคือกันล่ะว่าต้องไปส่องกล้องอยู่ นครโรงพยาบาลนคร ไปตามที่เพิ่นแนะนำไป ประมาณนี้เด้อ <laughs> จังซี่ล่ะ หมอไม่รักษาให้เพิ่นให้แต่คำแนะนำซื่อๆเพราะมันเป็นจังซี่ก็มันต้องไปตามสเต็ปหรือไปตามขบวนการของเพิ่นเพราะว่าอันนี้มันเป็นการตรวจมะเร็งประจำ บ่แม่นประจำปีเขาบอกทุกห้าปีมันเป็นโครงการของเพิ่นนี่ล่ะทุกห้าปี เขาจะมีการตรวจมะเร็งปากมดลูกให้ฟรีคือแบบแบบนี้มันสิเป็นแบบละเอียดสุดเพิ่นว่า แบบนี้มันเป็นจะเป็นแบบละเอียดสุดนะของข่อยน่ะ มันก็อยู่ในกลุ่มที่ว่าบ่ได้เสี่ยงมากก็คือ ถ้าเสี่ยงแห้งนะเพิ่นสิบอกว่าประมาณ มันสิมีขี้บ่มีระดับของเขาเนาะสิบหกหรือสิบแปดเนี่ยจะเสี่ยงแห้งก็คือนั่นคือเสี่ยงเป็นมะเร็ง แต่ของข่อยมันอยู่ที่สามสิบสามกับ ห้าสิบสามมันก็คือเป็นประมาณแบบเสื้อเสื้อที่เฮาแบบ แบบบางเทื่อก็มีการจากมีการเพศสัมพันธ์หรือว่าจากเฮาเข้าห้องนุ่งห้องน้ำมันบ่สะอาดหรือเป็นเสื้อจังซี่นะก็ระบุบ่ได้ว่าเป็นเสื้อตัวใดเพราะมันต้องไปแยกย่อย ถ้าเฮาไปส่องกล้องเฮาก็เขาก็สิไปแยกไปย่อยออกไปเสื้อตัวใดตัวใด แต่ว่าของข่อยก็อยู่ในกลุ่มที่แบบว่า กึ่งกึ่งกึ่งเกือบจะเป็นเหรอวะกึ่งกึ่งเกือบจะเป็นนะหมอ หมอเพิ่นอ่านให้ฟังนะกึ่งกึ่งเกือบจะเป็นเพิ่นว่า กะ เออได้ฟังจังซี่ก็สำบายใจข่อยก็บัดนี้ข่อยก็สิไปดำเนินการ วันจันทร์สิไปติดต่อว่าจะไปส่องกล้องอยู่ จังหวัดนคร โรงพยาบาลนครพนมจะไปติดต่อจะไปเดินเรื่องบัดนี้ เข้าสู่กระบวนการรักษาเต็มโต เดี๋ยวเพิ่นก็สิแนะนำอีกว่าสิไปทางตรงหรือทางอ้อมอันนี้เราก็ต้องไปไปตามกระบวนการเนาะอยู่ที่เราสิตัดสินใจประมาณนี้เด้อก็คือแถวบ้านเฮามันไม่มี มันบ่มี เครื่องมือที่จะส่องกล้องก็คือต้องใส่เครื่องมือที่นครพนมเอ้ยอิหยังก็ อยู่เรนูก็บ่มีอยู่อันธาตุพนมก็บ่มีหมอว่ามันต้องไปนครอย่างเดียว คือเขาได้ไปทั้งสองทางแล้วก็คือสรุปก็ต้องได้ไป โรงพยาบาลจังหวัดนครพนมไปส่องกล้อง ตัดชิ้นเนื้อมาตรวจอีกรอบนึง ประมาณนี้เด้อถ้าผู้ใดผู้ใดเป็นกรณีคือของยายเรนู ช่วง ไอ้เป็นคือแบบนี้ก็ ตัดสินใจไปส่องกล้องเลยบ่ต้องไปหาคลินิกโดยตรงจึงใดคลินิกโดยตรงมันก็ส่งไปส่องกล้องคือเก่าเพิ่นว่า ประมาณนี้เด้อก็สำบายใจขึ้นมาอยู่มันไม่ใช่ว่าเชื้อ เชื้อมะเร็งโดยตรงคือเป็นเชื้อแบบกึ่งกึ่งอาจจะเป็น แต่ตอนนี้ก็ต้อง เอาไปชิ้นเนื้อไปตรวจอีกเทื่อนึง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อก็สิดำเนินการตาม อีหยังก็ตามกระบวนการแล้วบัดนี้เข้าสู่กระบวนการรักษาที่เตรียมตัวแล้วบัดนี้ <laughs> ตะกี้อะไรลบไปลบมา